ครับเข้าสู่ อี พี สองครับ ต้นงัวตลาดนัดน้องแก อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดเดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ มาฝนตกจืนจืนไหล อ้าวพี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ เดี๋ยวจะนำเรื่องราคา สอบถามพี่น้องเบิ่งว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ
ครับผมครับแม่ลูกนั่นละ
แม่ลูกบ่นี่ เอาเท่าไรเอา
ห้องสองหมื่นเจ็ดพันหา
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
อาจารย์กับพ่อย่านผลกันด้วย
ฮะ
พ่อย่านผลกันหวัดดีครับ
โอ้ยทำมาหากิน
ย่านไม่เป็นผล
เออมันนอนดับเนาะอาจารย์เนาะ
ฮะคิดฮอดบ่เจ้าเนี่ย
อ่า
ผมก็วางสั่นแหละ
ขันถ้าผมเพิ่นมาเขาก็ถามหาเพิ่น
บ่มากก็คิดฮอดอยู่ผู้บ้านนี่แหละ
ขันถ้าเพิ่นมาเขาก็ถามหาเพิ่น
อืมแม่ผสมอีกไป
แม่มันผสมพันธุ์ครับ เป็นเนื้อ
อ๋อตัวมันเป็นเนื้อ
เอา
ขัดแยกแมวเจ้าบาท
ว่าหยังก็คือขวากันเนาะ
แยกแม่ตัวละหมื่นสี่ตัวลูกหมื่นสี่แยก
นาย
ตัวละหมื่นสี่ขัดแยก
อัดตัวละร้อยเด้อ
แม่ยัง ฮะ
ขอ
ขอหยัง
ให้อีพ่อขอน้ำเถอะ
เพิ่นให้เท่าไหร่ โอ้เอาให้เราไปซะเราเบาดีแล้วฮะ
เว้ยเนาะ
เอาจากตัวหมื่นสองร้อย
ผู้สาวเบาดี
เอาสองตัวครับแปดขา
เออพอจะเมื่อเอาเด้อพอเด้อ
สองตัวหมื่นสองร้อยอ่ะ
ครับผมพอเอาเงินหน่อยไหมผู้เฒ่าไหม
ยินบ่พอพอ เออนี่แหละผู้หลายเดี๋ยวเอาขึ้นรถเจ้าจะเมื่อเด้อ
สวัสดีครับ
ครับ
เออ
กับพ่อได้ซื้อไปเลี้ยงอยู่หรอกคุณลุง
โอ้
อันนี้เดี๋ยวแม่มันเหรอเจ้า
อันปกติไปเลี้ยงเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเนี่ย
อันนี้แม่มันบ่นี่แม่มัน
ครับครับ
เอาแม่มกันแล้วแต่สิไปดอก
แล้วแต่แล้วแต่เจ้าจะไปใช่ไหม
เออไปซื้อลูก
ครับฝากเบอร์ตัว
ศูนย์แปดสี่
บ้าไป
หกเจ็ดห้าสี่ศูนย์สองห้า
ห้อยม้อตะละวันม้วน
เดี๋ยวสิ
ครับผมเจ้าซื้อคือกันกับเจ้านั่นแหละ
ไปหาลูกกัน อันมันมาขายกล้วย
ซื้อกับผู้ชายนั่น
เอารถค่อยเขานี่ก็ได้จังเอาขึ้นยังไง
จังว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิยัง
ใส่มาขายตัวไหนก็ว่าหันน่ะ
เถิกหน่อยครับอันท่านนายก
สองสองโซ่น่ะ
นี่นี่พ่วงกันอยู่นี่
โอ้ ขายแต่ลูกมันบ่
ขายตะลูกมันเพิ่นเอาตะลูกมันแม่นเสียว
แม่นว่าเอาบ่ขายบ่
แม่มันขายอยู่ครับว่าจะได้
เสียวจักบาทแม่มันนี่
แม่มันเสียวตัวละเจ็ดพันครับ
ไม่พวกให้เขาขายลูกกันทั้งมีคนซื้อ
เจ็ดพัน
อันเขาแม่ใครเนี่ยไปเลยเด้อเอาเจ้าให้ครับซื้อแม่มันให้เพิ่น
ครับผม
แม่มันตัวละเจ็ดพัน
เอาลูกเขาต้อนเนี่ยตัวอ้วนขายได้ตัวละหมื่นตัว เอาลูกเขาต้อนขายได้ตัวละหมื่นครับ
แม่ตัวละเจ็ดพันครับลูกคนขายไปแล้ว มันซื้อลูกยังแม่บัด แม่ลูกสวัสดีครับแม่ลูกแม่ลูก แม่ลูก เปิดมาเท่าไหร่อาแม่ลูก เก้าหกลูกผู้
ลูกผู้ต้องมากระรอครับ
แม่ผสมไป
รอครับผมลูกเลย ก็ท่านหลายเดือนครับ
อืม
ลูกแรกครับผมลูกแรก
ลูกแรกลูกแรก ไปลูกไปลูกรออยู่ มันก็ธรรมดาละบักเถิกเงินเกียร์สี่ละงวดเถิกกัน ต่อรองไหนอีก อยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆ
บุกไปนี่แล้ว
เอาผูกไว้เอาผูกไว้แม่นข้านถึงตัว สองหมื่นหก ต่อรองได้อีก ฝากเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์
บ้า
แปดแปดสามเก้าหนึ่งสี่เก้าครับผม
จากจากไสครับ
จากอาจสามารถครับผม
ห้อยหยัง
ห้อยสีครับ
อ้าวมันมานะมันมานี่ไผมักน้ำครับ
มัดหยาเว้ยมันอยู่นี่ตัวเด็ก
คือมันกินมันถึงกี่ต้มหลายแล้ว
นี่ว่าจะบ่มาแล้ว
ผู้หรือแม่ จักบาทอ่ะ หมื่นสี่พัน ผู้หมื่นสี่ครับ เนี่ยลูก ขายเท่าไหร่อ่ะนี่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับขายแล้ว เนี่ยลูก สองหมื่นแปดพันห้าร้อยขายแล้ว ตัวผู้ต่อรองได้
ผู้ต่อรองได้ครับ
เอาไผมักน้ำฝากเบอร์
ไหนครับ
ฝากเบอร์
ตัวผู้ตัวร่องไหนนะครับ
ครับฝาก
หมื่น
หมื่นสี่
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันครับ
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
ฝากเบอร์ฮะเป็นอย่างไรน้ำ
เบอร์หนึ่งผมผมบริสุทธิ์บ่ได้ครับมาจากอำเภอพนทองครับ
มาจากไส เอามันมันครับอ่ะขอบคุณครับ
ครับครับครับ
คนสู้ชีวิต เฮ่งเฮ่งมันมัน
สมพรปากจ้ะพ่อ
สุขภาพแข็งแรงน้ำ ไปสู้ไป <laughs> ไฟ อย่างน้อบาดเขา คักแน่เสียเขาไป งัวเจ้าว่านี่ สวัสดีครับท่านในบ้านเอามาจากตัวมัน ขายหมดไป นั่งตัวหนึ่ง ไปมันมัน สู่ต่อไปเข้า ไปลูกไป
สองหาแล้วสิ
มีแต่ความจื้น เอาใส่บรรยากาศพี่น้องเมืองน้ำไหลไปเรื่อยๆครับ โอ้ฟัน แม่นเหมือนบ่อาเจ้ายืนอยู่นี่ ฮะ แม่นเบิดเนี่ย
แม่น
มาจากไส
จากกันน่าเชื่อครับ
ตัวละเจ้าบาทแล้วมัน
ตัวละหมื่นสอง
ตัวละหมื่นสอง
ครับ
งัวผูวัดบ่
แม่นครับ
หมื่นสอง ตัวละหมื่นสองต่อรองหน่อยคือเขา
แม่นครับ
ตัวละหมื่นสองครับมึง พวกผูครับมาจากหน้าเสือกตัวละหมื่นสอง ต่อรองได้ ฝากเบอร์โทร
ศูนย์แปดแปด
ว่าไป
สามสองเก้าแปดสองสามหนึ่ง
ห้อยยังครับ
ไหวคุ้มคุ้มฟาร์มนะครับ
อ้าวเอามันมันครับขอบคุณครับนี่แหละครับเบิ่งเอา สวัสดีอ่ะ เมียลูกวะนี่
แม่ลูกค่ะ
เอาเจ้าบาทอ่ะ
แม่ลูกห้องเมื่ออันนั้นเมื่อหกพัน
หมื่นหกพัน เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่ง เดี๋ยวลาเดี๋ยวเอาครบนี่ก่อนเดี๋ยวเอาดี สวัสดีครับ หมื่นหกสวัสดีครับ ลูกเมีย
คนกำลังจะหากล้วยวัวไป ผ้ากินลูกโต
ไป เออหากับขาขาขาก็กินน้ำ ร้อยหกร้อยสามที่บอกกับหมื่นหกครับแม่ลูก ต่อรองได้คือเก่า เอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
ศูนย์เก้าสามสาม
ว่าไป
สี่เก้าสี่ศูนย์แปดหกค่ะ
พี่น้องอัศมาศ
จ้ะ
มันมันครับนี่แหละครับหมื่นหกต่อรองได้ครับ ลูกกับลูกแม่
นี่แม่สาวหนึ่ง
เนี่ยเอาเท่าไหร่นี่
แปดพันห้า
แปดพันห้า เฮ้ย เป็นตลอดวันหลอกลูกเอ้ยนี่แปดพันห้า
ว่าอะไรเป็นหยังแน่
มันขาดน้ำเลี้ยงเนาะ ง่วงกำพร้าละมูนี่เตี้ย แปดพันห้าครับ ใช่ลูกชายอยู่ซื้อไหนว่าหันเอิ้นว่าแม่ใดบ่ว่าหัน ใช่ล่ะเอ้ยแม่ใดว่าหันอ่ะ นี่บ่
โอ้ว่าตามพอเดี๋ยวหัวพอมาอีกแล้ว
เฮ้ย ตัวนี้กับแม่นบ่เอาเท่าไหร่ตัวเอาเท่าไหร่นี่
เมื่อเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ด โอ้หมื่นเจ็ด
เมื่อเจ็ด
หมื่นเจ็ดอันนี้แม่นบ่แม่นี่
แม่นี่บ่แม่นครับ
เอาแม่นี่เอาเท่าไหร่แม่ลูกนี่
แม่ลูกจะได้เมื่อหาปัญหาครับ
ลูกผู้ลูกแม่
ลูกผูครับ
หมื่นห้าพันห้า
จอยครับ
มันจอย
จอยครับขาดน้ำเลี้ยงครับ
ขาดน้ำเลี้ยงสูงร้อยสี่สิบไปนอน ร้อยสามสิบห้าบวกก็ดอก
สองหมื่นนี่ยี่สิบกล่องผมว่ามันหักหมด
ขาดน้ำเลี้ยงครับ หมื่นห้าป่ะก่อน
หมื่นหาพันหาครับ
หมื่นห้าพันห้าร้อยบาท ต่อรองไหนอยเนาะลูกเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
เอาฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสองครับ
มาไป
แปดหกหนึ่ง เจ็ดสองแปดศูนย์ครับ
ห้อยหยัง
หอยบ้านครับ
จาก
จากเกษตรวิสัยครับ
เอามันมันลูกมันมันเอา
ครับ
เฮ็ดเนี่ยเลยครับพวก
เ
เฮ็ดหมื่นสี่นี่หาเอาบ่ตุ้ม
ไปครับ เดี๋ยวครับ ถือไว้ไหนครับ
เอาคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องสั้นหน่อยครับสบายดี